มาอยู่ photo photo
おもちゃとお金書いてる。ตรงนี้มันตรงไหนคะตรงไหน
อ๋อ
แม่ว่าตรงนี้ค่ะ
สวยมาก นี่มาร้านอาหารนะคะ อันนี้เป็นไร่องุ่นแล้วก็ทำไวน์ ก็อยู่ห่างจากบ้านขับรถมา10 นาที ก็ มีดอกไม้สวยๆ มีร้านอาหารแล้วก็มีเบเกอรี่ ก็มีสวนให้นั่งเล่นด้วย โอเค อากาศดีมาก Welcome to นะคะโอซุอิซุโมะวายะ ดูสิ เขาเป็นไม้หมดเลยเนาะ ดูสิ เป็นไม้หมดเลย
อะไรของ
ใครอยู่แกะเล่นหมดเลยนะ
せんやけん、後で掃除がいらんけん。
นี่ไวน์องุ่น ร้านชื่ออะไรนะ อ๋อทานยังเอ๊ะ
はい。こっちが鮭よ。
<laughs>
ถ่ายเลย
แล้วต่อไปจะไปที่แซลมอน ยืด นี่ ต่อไปครีมรสนม อร่อยไหมคะ
เยี่ยมฟันอ่ะ
อร่อยไหม
อย่า
เรามาดูวิว สวนองุ่นนะคะ เป็นโรงงานทำไวน์ เป็นไร่องุ่นแล้วก็ทำไวน์ขาย
จังทีแก จังเอานี่แหละ
เขาอยู่ระวังลม อย่าไปลงไปข้างล่างนะ อันตราย ลมเย็นเย็น ลมเย็นมาก โอที่จังจะไปทำงานลูก บายบาย บายบาย เดี๋ยวแม่พาไปซื้อเบเกอรี่ตรงโน้น บายบายก่อน สาวน้อยร้อยแอค
แม่ไปจับหนู มาเร็ว
อู้หนาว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 
แม่มาเร็วค่ะ
เย็นนะเนี่ย แต่เย็นมากเลยอะ
แม่มาหลอนนี่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวเราก็ไปเบเกอรี่ร้านเบเกอรี่ช็อป โมริโนะ เดี๋ยวนะ โมริโนะพัง โมริโนะพังยะ
แม่ยุง
<laughs> มีอยู่อะไร วันนี้พาเด็กมากินพิซซ่ากับ
แม่
ไอศครีม soft ไอศครีมอีกแล้วรีบเดินไปสิคะ ใส่แมสด้วยลูก
แม่มาเล่น มาเล่น มาเล่นวิ่งไล่จับที่นี่
ใส่เอาถอดออกทำไมอะลูก
เป็นผิดบ้า
อ๋อ โอเค นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บมาใส่แมส เดินไปไกลๆตรงนู้น ตรงนู้น อย่าดึงกระโปรงขึ้นค่ะ มันโป๊ นี่อากาศดีมาก เมื่อคืนฝนตกก็จะชื้นๆหน่อย
โอ้ใหญ่มากเลยเหมือนอุด้งเลยอ่ะอุด้ง
โดมเขาเป็นทำ
โอ้
องุ่นอะทำไวน์
เป็นโอดององุ่น
ใช่ทำไวน์องุ่น
จริงจัง แม่เขาจะให้
วันนี้มาชื้นๆฝนตก
แล้วเขาจะปลูกให้เรากินหรือป
ดูสิเสียงนกเสียงแมลงร้อง
ลูกกินเองกันเนี่ย
เขาก็ปลูกขายนะคะหมักไวน์ขาย
ทำไมขายหนูอยาก กินน่ะ อยากกินที่เนี่ย
สวยเนาะดอกไม้ ก็นั่งกับนั่งเล่นกัน ไปเราจะไปกิน soft ไอศครีมกัน ที่นี่ soft ไอศครีมอร่อยมาก ทำจากนมสด เอาไหม
อือฮึ
เอาไหม
จะได้ยาวเหมือนกุหลาบเลย
โอ้ กินเถอะเร็วๆรีบกินโอ้ยมดมาแล้วมดมันจะมากินแล้วมดตัวเบอเริ่มเลยเห็นปะ เดี๋ยวอด วันนี้เรามาสั่งเป็นองุ่นเนาะ เป็นไอศเป็นน้ำแข็งใสองุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เกล็ดหิมะองุ่น เพราะว่าเรามาไล่ไวน์ ใช่ไหมเด็กลองชิมดูสิ เด็กลองชิมดู อร่อยไหม
ชิมดู
อืม ให้เด็กชิมดูก่อน
ชิม
ว่ามันอร่อยไหม โอ้เย็นไหมอ่ะ มันรสชาติเป็นยังไง
เหมือนองุ่นธรรมดา
เหมือนองุ่นธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเขาทำเป็นเกล็ด ดูเหมือนเป็นโชว์
เกชิมะองุ่นเจมเบอร์ กินได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ ใบมิน
ไปอะไรนะ
กินได้ไหม ใบมินเหมือนบ้านเราเรียกใบสะระแหน่ใช่ไหมไอ้ใบมิน ลองชิมดูสิ
แบบไม่อร่อย
แม่เอาวางไว้เดี๋ยวแม่กิน มากนุ่ม
วาย
น้ำแข็งคือนุ่มมากแล้วก็เป็นเกล็ด
เขาใส่ น้ำตาลนิดหน่อย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำตาล
องุ่นเนาะ
เขา
เป็นองุ่นนะคะเหมือนไวน์องุ่นแต่ไม่ใช่เป็นไวน์นะเป็นน้ำองุ่นแล้วแบบ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อร่อยนะ อร่อยอ่ะหอมอ่ะ
มันใส่ใหม่เลย
มันใส่ไหมใช่นุ่มละลายในปากเลยแล้วก็เป็นเหมือนน้ำองุ่นของที่เนี่ยเพราะว่าเรามา ที่ไร่ไวน์ทำที่เขาทำองุ่น ไร่องุ่น
กินใส่ใหม่เลยกินมันใส่ใหม่ยักษ์ในสุดในโลก
อร่อยที่สุดในโลกเลย
แล้วก็ยักษ์ด้วย
อร่อยใช่ไหม
จิมยักษ์
มันนุ่มมากเลยนี่เป็นน้ำองุ่น ราคา700 เยน ประมาณ200 บาท
จากน้ำแข็งใสองุ่นกล
นี่ <laughs> เป็นน้ำ
ายเป็นซุปน้ำองุ่นแล้ว
<laughs> เด็กจริงจังมาก
อะไรส้
เด็กน้อย
ม
เด็กน้อยใส่ดูจริงจังมาก
อะไรส้มๆน่าจะเป็นทองถุงทอง
เด็กน้อยจริงจังมาก อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ หอมด้วย บรรยากาศดีเนาะ ให้ดูรอบๆ สวยไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ